The U.S. and, and uh, the Israeli government have been discussing, have had discussion uh, since last week, uh, after um, uh, certainly since after the Iran attack, and so that those discussions continued uh, with the president and the prime minister. The German chancellor, who visited here yesterday, said that Hamas. ของพลเรือนในเลบานอนหลังจากอิสราเอลเดินหน้าปฏิบัติการโจมตีทางอากาศในกรุงเบรุตด้วยนะครับนอกจากนี้ก็ยังให้ความสำคัญกับการแก้ปัญหาผ่านวิธีทางการทูตเพื่อให้พลเรือนในเลบานอนและอิสราเอลกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยด้านรัฐมนตรีกรลาโหมอิสราเอลออกมาระบุว่าการโจมตีของอิหร่าน เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเป็นความลม้มเหลวและใครก็ตามที่อยู่เบื้อง,ลงหลังการโจมตีอิสราเอลก็จะต้องรับผิดชอบอย่างสาสมด้วยโดยการโจมตีตอบโต้ตตของอิสราเอลจะเป็นการโจมตีอย่างรุนแรงแม่นยำและอิหร่านจะไม่ทันได้ตั้งตัวรับมือ בעיקר מפתיעה. הם לא יבינו מה קרה ואיך קרה, הם יראו את התוצאות.